สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออมสินฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ออมจะพามาดูรุ่นนี้เลยพรุ่งนี้เราจะพารถคันนี้ไปส่งมอบรถลูกค้านะคะ ถึงที่บ้านนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลย ก็จะมีในส่วนของชุดแต่งกระจังหน้านะคะ จะเป็น FORD นั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนหน้าเป็นของ Raptor นะคะ ใส่แบบเปลี่ยนใหม่เลย มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ มาพร้อมกับแม็กยาง ตัวนี้จะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ล้อแม็กอย่างเท่เลยนะคะ อันนี้จะเราจะยกด้านหน้า สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านท้าย สอง นิ้วพร้อมกับกันโคลงให้ด้วยค่ะ พร้อมกับสติกเกอร์ด้านข้างคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดอันนี้จะเป็นของแท้ ของแท้เลย แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ ส่วนของข้างหลังก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ Hamer นะคะ อันนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ จะเป็นแบบยาวมาถึงกระบะ liner ข้างหลังเลยนะคะ พร้อมกับกาบท้ายข้างหลัง FORD อันนี้นะคะจะเป็นสีดำเงาตัดดำด้านนะคะ พร้อมกับกันชนท้ายแบบ Hamer จะมีห่วงลากจูงสีแดงให้ด้วยนะคะ เท่ๆ ไม่เหมือนใครเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Ford อย่าลืมทักมาหาออมที่เพจขายรถฟอร์ดทุกรุ่น by ออมสินนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act funny with the money, oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mister Macho? The head honcho, swift fist like Camacho. I got so much style, I should be down with the stylistics. Makeup.